สวัสดีครับอู่รถดั้มช่างเปียกแสลงนะครับวันนี้จะมา รีวิวผลงานอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น sport rider นะครับตัดเป็นหัวเดี่ยว คันนี้เครื่องเป็น KZ 3000 Turbo นะครับ แปลงปั๊มสายนะครับ ชุดหน้าเป็นไฟตาลึกนะครับ คันนี้ขายแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้วให้ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ เราจะพามาดูรอบคัน ระบบดัมเป็นปั๊มปั่นหน้าเครื่องนะครับ ยางขอบ 16 พร้อมฟรีล็อกนะครับ ตัวนี้ก็คือระบบดัมของเรานะครับก็ประมาณนี้นะครับ มี คอมเมนต์ถามนะครับทำไมต้องทำขาใหญ่ขายึดตรงนั้นยึดตรงนี้ อันนี้ผมจะอธิบายฟังนะครับก็คือเราพยายามจะทำให้มันแข็งแรงที่สุดให้มันแน่นที่สุดนะครับเพราะกรณีเผื่อลูกค้าซื้อไป ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเวลามันหักเวลามันอะไรเงี้ยมันจะ service ยากนะครับ ผม เคยนะครับเคยไปหักที่สุราษฎร์เราทำดั้มหน้าเครื่องนี่แหละครับแล้วขาเราทำไม่แข็งแรงพอไม่ดีพอ สุดท้ายขาหักเราก็ไม่รู้จะแก้ยังไงลูกค้าต้องไปเปลี่ยนปั๊มไฟฟ้าตอนนั้นสรุปแล้วก็ เสียทั้งชื่อเสียทั้ง เอาง่ายว่าถ้าอยู่ใกล้ๆใน ทุกคันนะครับถ้าขาปั๊มหักรถ ระบบดัมมีปัญหาเนี่ยเข้ามาผมเคลมให้ทุกคันเลยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะครับ อันนี้เราก็ทำเผื่อไว้เลยนะครับพยายามให้มันจบที่สุด แล้วตัวตั้งสายพานผมทำไมต้องทำเผื่อยาวขนาดนี้นะครับหลายท่านสงสัยก็คือ1สายพานหน้าเครื่องเนี่ยเราใช้ไปใส่ไปรอบแรกเนี่ยมันอาจจะตึง พอใช้ไปสักระยะหนึ่งมันจะยืดแล้วเราก็จะตั้งสักอีกรอบหนึ่งมันก็จะอยู่ตัวนะครับมันก็จะเข้าที่นะครับ คันนี้ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับลูกค้าต้องการบันไดเหล็กเสริม เป็นเพลาเดิมนะครับ เป็นสีโทนเดียวนะครับ พร้อมฟรีล็อก กระจังหน้าแปลงเป็นแนวรถนอกนะครับ ไฟตาลึก ยก2นิ้วนะครับ เครื่อง KZ ปั๊มสาย ภายในก็เราจะเก็บประมาณนี้ทุกคันเลยนะครับ เบาะหุ้มหลังคากุคันนี้ก็เหลือทำแอร์ติดฟิล์ม เสริมแหนบดามคัสซีให้ทุกคันนะครับมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ลงงานนะครับ คันนี้ปิดการขายไปที่ 470,000 นะครับรวมลงเล่ม พร้อมเสียสรรพสามิตให้เรียบร้อยนะครับ สามารถโอนได้ต่อพรบได้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ สนใจคันไหนชอบคันไหน ตอนนี้เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูอีกสักคันหนึ่งนะครับ แต่คันนี้ปิดการขายไปแล้วเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับขอบคุณครับ